โอเค โอเค กล้องติดแล้ว แล้วแป๊บนึง เอามาติดเลย โอเค ติดแล้วนะ Let's go. มีผู้บุกรุก ควบคุม ไปฆ่า ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้วทีวีแมน ว่าไป อยู่ครบกันนะโอ้ย เอาหัวของแกวันนี้ อ๋อ ฆ่ามันเลยจริงๆ ไป เอา ไม่ตรงนี้โอเค โอ้พวกเรา ปิดประตู เธอชะลอแล้วออกมา ทีวีแมน ทำได้ดีมากน้องชาย นี่นะ ประตู ดีดี โอ้ยมันฟังทีวี นี่นะ มาเป็นสกีบิดี้กับฉันดีกว่านี่เลย เผาพวกมันซะ สมองมันเน่าแล้ว ว้าว นี่อะไรเนี่ย ดูใหม่ดีกว่า โอ้ย โอ้ย โอ้ยนี่มัน อะไรเนี่ย อย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่น แสงอาทิตย์ ดูนี่ ปิดกล้องบ้านั่นซะ เอ้าเจ้านี่ปิดทำไม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูนี่ โอเคขอบคุณมาก ฮิฮิ รัมโบ้มาแล้ว โอ้ จับมือหน่อย วางแผนกันก่อน เอา แล้ว ถูกบุกรุกแล้วเหรอฉันจัดการเอง โอ้ย วิ่งหนีดีกว่า โอ้ฮ่า ตายซะ พวกมันกำลังอ่อนแอ ฉันไปด้วย นี่พร้อมรบเลยเว้ย พวกนายสองคนไปไม่ได้ ไปรักษาตัวซะ โอ้ นี่ฮะสปิเกอร์แมนเต้นกับปะล่ะ โอ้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  นี่ เต้นด้วยนี่เออโอ้โอ้โอ้เออเออ สงครามต้องจบวันนี้ อย่าพึ่ง เอาตัวมากลับมาแบบเป็นๆ โอ้ยแกจะบ้าหรือไง ก็ต้องดูตัวชัดเจน โอเค ไป ฮะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย นายอยากรู้นะก็ดูเองสิ ได้เลย นี่มัน ทุกคนทุกคนแอสโตร toilet บุกแล้ว ตายซะ โอ้ย อะไรเนี่ย สวัสดี <laughs> นี่แหละ ฉันไม่โดนหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อฉันมาแล้วกัน โอ้ย โอ้ มัน โอ้โห ตายซะ โอ้ย ดีเนาะ โอ้ยโอ้ย ตายซะโอ้ย ตายซะ ฉันเสียพวกนายสองคนไม่ได้ เราวิ่งไปตรงควันแล้ว โอ้ย โอ้ย แอสโต toilet พวกแกต้องชดใช้